ยังไม่ทันที่จะ ดำเนินการอะไรแต่ว่าเราวานเนี่ยเราได้ประกาศว่า เนี่ยเราไม่ได้รับความร่วมมือจากท่านผอ.ที่ดูแลเรื่องคลังสินค้าเนี่ยนะฮะองค์กรคลังสินค้าเนี่ย
ครับ อ่า
วันนี้ท่านมาหาที่ทำงานเลย
อ๋อมาเลยใช่ไหมอาจารย์หลังจากที่เมื่อวานเนี่ยบอกว่าจะให้มีการขยาย5กลุ่มใช่ไหมอาจารย์
มาเลยครับ ใช่ฮะใช่ฮะ
ที่เกี่ยวข้องกับโครงการรับจำนำข้าวมาเลยตั้งแต่วันแรกเลยใช่ไหมอาจารย์
มาเลยครับท่านผอ.คลังสินค้ามาเลยแล้วก็บอกว่ายินดีให้ความร่วมมือเลยครับ
อ๋อ ครับ อืม
วันนี้เราก็ส่งคนไปรับเอกสารมาส่วนหนึ่งแล้วนะฮะแต่แม้จะยังไม่ได้ทั้งหมดก็แสดงถึงความก้าวหน้าแล้วครับ
ครับ อืมอืมอืมครับดีฮะอาจารย์สุดท้ายอาจารย์นอกเหนือจากเรื่องกฎหมายซึ่งตอนนี้เท่าที่ฟังจากอาจารย์ก็คล้ายๆกับว่ามันติดดาบให้กับทางปปชนี่มากขึ้นอาจารย์
ครับ ครับ
สิ่งที่เป็นปัจจัยอย่างอื่นที่จะทำให้การเดินหน้าปราบทุจริตคอร์รัปชันทั้งหลายทั้งปวงให้มันบรรลุผลเนี่ยมันจะมีองค์ประกอบมีส่วนอื่นๆตรงไหนยังไงบ้างครับอาจารย์ในช่วงท้ายอาจารย์ฮะ
คือส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่อง เราที่จะต้องปลุกจิตสำนึกของคนเนี่ยนะฮะที่จะต่อต้านการทุจริตนะฮะ
ครับ
ไม่ให้เขาเป็นไทยเฉย นะครับ
อืมอืม
ซึ่งขณะนี้เนี่ยเราพยายามสร้างเครือข่ายโดยเฉพาะเรามีปปช.จังหวัดเนี่ย
ครับ
สำนักงานปปช.จังหวัดครบ76จังหวัดแล้วคุณประจักษ์ก็คงจะได้ยินที่เราเนี่ยนะฮะได้ประกาศรับ
อืม ครับครับได้ยินนะอาจารย์ครับ ครับ
ปปช.ปปจ.เนี่ยนะครับคือ คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามทุจริตประจำจังหวัดเนี่ยกำลังคัดเลือกกันอยู่นะฮะ
ครับ
32 จังหวัดผ่านไปแล้วนี่อยู่ในระหว่างการคัดเลือก 44 จังหวัด
อืม
เราหวังอย่างยิ่งเลยว่ากระบวนการในการ ได้เครือข่ายนะฮะได้คณะกรรมการปปจ.ออกขึ้นมาเนี่ยก็จะช่วยทำให้ เราเนี่ยสามารถจะเข้าถึง จิตสำนึกของผู้คนแล้วก็ให้การศึกษากับคนว่าเอ๊ะนี่นะพวกคดีความต่างๆนะฮะที่เราเนี่ยได้ชี้มูลไปแล้วเนี่ย
ครับ
เขาก็จะเฝ้าระวังละ นะฮะ
อืม
ที่เราเรียกว่า watchdog เนี่ย
ครับ
กลุ่มเหล่านี้เนี่ยนะฮะจะเป็นกลุ่มที่มาช่วยเราอย่างยิ่งเลยคือเป็นแกนนำที่จะทำให้การป้องกัน
ครับ
ปราบปรามทุจริตเนี่ยมันได้ผลก็คือแทนที่ว่าจะรอให้เกิดเรื่องซะก่อนเนี่ยเขาจะมาบอกเราเลยบอกว่าช่วยไปดูหน่อยสินะฮะอันนี้เนี่ยนะมันมีกลิ่นไม่ดีนะอย่างงู้นอย่างนี้เนี่ย
อ่า ครับ ครับ
มันทำให้
อันนี้แหละคือสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงใช่ไหมอาจารย์คือจากเดิมร้อยมันมีเรื่องก่อนแต่ว่าต่อไปเนี่ยการเฝ้าระวังโดยภาคส่วนต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งพอมีปปชจังหวัดเนี่ยมันก็จะเริ่มตั้งแต่มีอะไรที่ผิดปกติเกิดขึ้น
กระตุกนะ ครับ
ครับ แสดงว่าเข้าใจว่าสายอาจารย์วิชาหลุดไปนะครับต้องขอบพระคุณอาจารย์วิชานะครับอาจารย์วิชาครับขอบพระคุณนะครับอาจารย์ไม่แน่ใจว่าทำไม โทรศัพท์สายหลุดไปต้องขอบคุณอาจารย์วิชามหาคุณนะครับหนึ่งในปปชนะครับเอาละก็ได้ใจความแล้วก็เป็นคำถามสุดท้ายอาจารย์ก็ตอบมาจะครบถ้วนแล้วล่ะฮะ ไปที่คุณสุภัฒน์อ่อนครับคุณสุภัฒน์อ่อนครับสวัสดีครับ คุณสุภัฒน์อ่อน
ฮัลโหล ค่ะได้ยินไหมคะ
ได้ยินจ้าอ้าว
ค่ะ
มันอยู่ที่ตัวผู้นำรัฐบาลอีกหรือเปล่าเหมือนอาจารย์ธนวัฒน์หรือเปล่า
ที่ ค่ะก็เห็น สัญญาณมันไกลมากเลยนะ
โหนี่ได้ยินผมได้ยินชัดเจนเลยได้ยินเจ๊ชัดเจนเลย
จ้ะแต่ดิฉันนะในความคิดเห็นของดิฉันเอาประเด็นดีกว่านะคะเพราะได้ยินอาจารย์ไม่ค่อยชัดตอนนี้ดิฉันไม่ได้ข้ามไปดูเลยค่ะ
ครับ
เดี๋ยวนะคะถ้าประเด็นเนี่ยที่ดิฉันว่าตกอันดับคอร์รัปชันมากอ่ะติดอันดับมากอ่ะดิฉันเชื่อนะเพราะจริงๆบ้านเราคอร์รัปชันมันมีมานานแล้วแต่มันไม่โจ๋งครึ่มขนาดนี้
ครับ อ่า ครับ
นะคะเราไม่ต้องรอให้ต่างชาติเขาจัดให้เราหรอกเราจัดกันเองก็ได้
อืม
แต่เผอิญว่าผู้ที่มีอำนาจในการที่จะปราบปรามเนี่ยมันกลายเป็นเครื่องมือของเขาไปแล้ว
ครับ
นะคะคนเราดูเรารู้ไงคะคือเรา
อันนี้ของจริงตัวเลขจริงใช่ไหมไม่ใช่มีใครมากลั่นแกล้งเรานะ
คนไทยทุกคนอ่ะดิฉันว่ารู้หมดแต่เรามี คือเราเป็นพลเมืองตัวเล็กๆไง
ครับคุณสุวัสดิ์อ่อนไม่มีใครมากลั่นแกล้งเราใช่ไหมองค์กรเพื่อความโปร่งใสนานาชาติไม่ได้มาแกล้งเราใช่ไหมไม่ใช่มาจัดอันดับให้เราลงไปอยู่อันดับ102ใช่ไหมนี่ของจริงใช่ไหม
ยกเว้นว่าเรารวมกลุ่มกันอย่างนี้แล้วค่ะแล้วผลกระทบเศรษฐกิจนี่มันเช็คง่าย คือน้อยลงดิฉันว่าไม่อ่ะดิฉันว่ามากขึ้นอ่ะ เราก็ไม่รู้ไงตอนนี้นะดิฉันบอกก่อนเลยนะคุณประจักษ์สื่ออะไรก็ตามตอนนี้โดนครอบงำไปหมดแล้วสื่อตอนนี้นะ
ครับ อืม
บางสื่อเราไม่อยากจะเชื่อขอให้ใช้วิจารณญาณแล้วผลกระทบที่เราที่ฉันบอกง่ายๆถ้าเรา วัดดัชนีนะคุณ ดูค่าเงินบาทไม่ได้ละเราดูที่สินค้าแต่ละวันดูที่เราบริโภคอะเราจะรู้ว่าดัชนีเนี่ยสินค้าเนี่ยเป็นไงแต่โอเคอย่างพวกเราพอคนที่มีความรู้นิดนึงเขาก็จะรู้แต่ท่านนี่รู้ในระดับหนึ่งนะแต่คนที่เขาลากย่าเนี่ยเขาวิเคราะห์ไม่เป็นหรอกเขารู้เขาบ่นแต่ว่าแพงแต่เขาคิดไม่ได้ไงว่าแพงเพราะอะไร
อ่า อืมอืมอืม อ่า
มันก็เป็นหน้าที่ของสื่อกับภาครัฐที่เปิดใจให้เขาฟังชัดๆได้ไหมอย่า
อ่า สื่อก็พยายามทำหน้าที่อยู่ตอนนี้เท่าที่ดูก็ดูเข้มข้นขึ้นเยอะนะ
ปิดบังอ่ะ
ครับเอาละขอบพระคุณนะครับคุณสุภัฒน์อ่อนครับขอบพระคุณนะครับครับขอบพระคุณนะฮะอ่ะพอดีมีสายเข้ามานะครับคุณโตเทพารักษ์ครับสวัสดีครับคุณโตครับ
ค่ะ ค่ะค่ะขอบพระคุณค่ะ
คุณโต พี่โต สวัสดีครับ ไปไหนแล้วพี่โตวางสายไปแล้วเหรอสวัสดีครับพี่โต ไม่แน่ใจว่าสายหลุดหรือเปล่านะครับ ลองตรวจสอบสายกันนะครับลองตรวจสายกันอีกสักรอบหนึ่งก็แล้วกันนะครับจะว่าสายอาจจะหลุดไปนะครับคุณตัวนะครับท่านผู้ชมที่โทรศัพท์เข้ามานะครับระหว่างที่รอสายอาจจะไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยก็อย่าเพิ่งวางสายนะครับจะให้รอไม่เกินคนละ30วินะครับไปที่จินจัง2ครับจินจัง2ครับสวัสดีครับ จินจัง2ครับสวัสดีครับ คุณจินจังสองครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
เป็นยังไงมั่งนี่มันเป็นตัวเลขจริงใช่ไหมไม่ใช่ตัวเลขที่มันโอ้โหมันมีการกลั่นแกล้งมีการใส่ความมีการใส่ใครไทยกำลังกลายเป็น
ผมว่าอย่าไปใส่ใจเลยครับผม
ศูนย์กลางของอาเซียนหรือเปล่าก็เลยถูกใครต่อใครมาลุมมาตุ้มแบบพยายามที่จะป้ายสีให้มันเป็นประเทศที่เต็มไปด้วยความทุจริตคอร์รัปชันหรือเปล่า
เราอย่าไปใส่ใจเลยครับตัวเลขตัวนั้นแต่ว่าหันมาดูตัวเราดีกว่าครับ
อ๋อ
คุณไปจะกลับบ้านบ่อยไหมครับ
ผมกลับ บ้านต่างจังหวัดใช่ไหม
ครับผมบ่อยไหมครับ
ก็นานๆกลับไปทีนึงอะ
รู้หรือเปล่าว่า C3 ในอบทน่ะ ราคาเท่าไหร่ครับตอนนี้
อะไรนะฮะ
กับบรรจุ C3 ของอบทนะครับ องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับพวกอบตอะไรต่างๆราคาเท่าไหร่แล้วครับ
ปี อ่า ครับ
คุณประจักษ์รู้ไหมครับ
ไม่รู้ครับ
700,000แล้วครับผม
เออเหรอฮะ
ครับ C3 นะ
อ่า
C2 ประมาณ6
อ่า
ก็มันเริ่มไปกันตั้งแต่ตรงนี้แหละครับผม
แล้วเอาตังค์ที่ไหนมาจ่ายกันเยอะขนาดนั้นเป็นหลักแสนเลยเหรอไม่ใช่แสนเดียวใช่ไหม
เขาก็ C3 700,000
อ่า
แล้วก็ถ้าคุณจะย้ายก็เสียอีกก็เป็นล้านครับ
อ๋อ
สรุปแล้วรวมแล้ว
โอ้ทำไมมันลงทุนสูงขนาดนั้นล่ะแล้วมันเอาเงินดงเงินเดือนมันกี่บาทอ่ะ
ก็หมื่นกว่าอะไรพวก 15,000 ใช่ไหมฮะทีแรก
เออ เออก็นั่นสิ15,000แล้วกว่าจะจ่ายครบ700,000เนี่ยมันจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายล่ะเงินเดือนมัน
ก็เหมือนซื้อนาครับผม
ไม่จนเกษียณเลยเหรอเกษียณสองรอบอ่ะ
มันซื้อเหมือนซื้อนาเขาคิดอย่างนั้นเนี่ย
อ่า
ก็บางทีทำนาก็ยังไม่ได้เงินขนาดนี้ไง ก็ถ้าเดือนละ
ครับ
15,000 ก็ปีละ 180,000
อืมอืมอืม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
เขาคิดอย่างนั้นครับเพราะขายนามันขายข้าวจริงๆไม่ได้ 180,000 ด้วยซ้ำ
อ่า นี่เป็นตัวเลขเก่านะครับ 80เนี่ยเป็นอันดับเดิมนะฮะตอนนี้มาที่ 102แล้วนะครับไม่ได้อยู่ที่80คุณจินจังสองคิดว่า
เขาก็คิดไปอย่างนั้น ครับ คือผมถึงว่าตรงนั้นไม่ต้องดูที่
ครับ
จะโทษรัฐบาลอย่างเดียวก็ไม่ได้มันต้องชาวบ้านด้วยครับ
ต้องโทษชาวบ้านด้วยใช่ไหม
ครับ
โทษทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องใช่ไหมคนที่เข้ามาประมูลหน่วยงานรัฐเจ้าของโครงการ
ครับ ครับและทีนี้
นะ คนที่เป็นนายหน้าคนที่ไปเรียกเก็บตังค์คนที่เข้ามาประมูล
อย่างสส ทุกวันนี้อ่ะ
ครับ
บางทีงานก็ไม่เอามาทำในเขตตัวเองหรือแม้แต่สจนะครับ
อ่า
ก็ขาย
หมายถึงไงฮะ
อย่างสสจังหวัดผมอย่างเงี้ย
ครับ
ก็อาจจะเอาไปลงแถวศรีสะเกษ
อ่า
ขายไปเลย เนี่ยหรือสจอำเภอ
อ๋อขายข้ามจังหวัดเลยเหรอ
ก
ขายข้ามจังหวัดเลยเหรอคุณจินจังสอง
มาขายให้อำเภอขอไป จัดสรรกันออกมา
ครับ
มันระบาดไปหมดครับมันโทษใครฝ่ายหนึ่งไปเดียวมันเยอะ
เออ ทำไมเขาขายข้ามจังหวัดล่ะเขาป้องกันอะไรทำไมไปขายข้ามจังหวัด
เอาก็ไม่ให้คนรู้ไง
ฮะ
ได้งบพัฒนามาไงครับ
เออนั่นน่ะสิแต่งบพัฒนามันผ่านกระทรวงทบวงกรมนะทุกวันมันไม่มีงบผ่านสสแล้วนะ
ก็ สสยังง่ายอยู่ครับไปเช็คดูครับ
เออเหรอ
คุณประจักษ์เป็นนักข่าวเช็คได้อยู่แล้วครับ
ถ้าได้มันก็ต้องไปเสนอผ่านโครงการของหน่วยงานราชการนี่แหละเพราะงบสสเหมือนเมื่อก่อนไม่มีละ
ครับมันมีงบพัฒนามีอะไรมัน
อืมอืม
ได้เลยครับผมไม่แต่สจก็ขายข้ามอำเภอ
อ่า อ่า
ครับงบพัฒนาอะไรเขามีจัดสรรให้กันครับ
ถ้าสจเนี่ยอาจจะได้สจอาจจะมีอยู่เรื่องงบพวกนี้อาจจะมีอยู่สจคืออาจจะเห็นได้ชัดหน่อย
มันก็เป็นอย่างนี้มันแทรกซึมเข้าไปทุกส่วน
เออ
มันไม่ใช่ว่าเพิ่งเริ่มที่รัฐบาลนี้มันเป็นมานานแต่ว่า
ครับ
ทีนี้ มันยังไงอ่ะ2 ล้านล้านออกมาเนี่ย เกี่ยวหรือเปล่าที่ทะเลาะกัน
อืม
ใช่ไหมเพราะว่า
ก็ไม่รู้เสียเมกะโปรเจกต์อันไหนเนี่ยจับมาปั๊บมีปัญหาเรื่องความไม่โปร่งใสตลอด
ก็เหมือนว่าจะกินเปล่าคนกินร่วมคนเดียวอย่างเงี้ย ครับมันไม่โปร่งอยู่แล้วครับไม่โปร่งใสอยู่แล้ว
อ่า
ก็เดี๋ยวนี้ก็ซื้อกันเท่าไหร่อ่ะงบ ถึง35เลยนะครับ
อ๋อ 35% เหรอ
ครับหมายถึงว่า35นี่คุณต้องหิ้วเงินสดนะ
อ่า แล้วมันจะเหลือไปถึงตัวโครงการเนี่ยกี่บาทอ่ะ
ร้าน ก็คิดดูแล้วก็มันต้องจ่ายมันต้องมาจ่ายตรงที่จ่ายเองอีก
เอาบวกลบคูณหารตัวเองก็แล้วกันนะเอาละขอบพระคุณนะครับคุณจินจังสองครับขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณนะครับเราอยู่กับเรื่องที่จะบอกว่า
7-8% เนี่ย
ไกลตัวก็ไม่ใช่ ใกล้ตัวก็อาจจะไม่เชิงแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่กระทบต่อความเชื่อมั่นต่อความศรัทธาต่อภาพลักษณ์ของประเทศอย่างยิ่งนะครับเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันนะครับเราอยากให้ท่านผู้ชมนั้นร่วมกันแสดงความคิดเห็นหาทางออกนะครับไปที่คุณโตครับคุณโตสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณประจักษ์ครับ
คุณโต ครับเมื่อกี้แอบหลบไปไหนเนี่ย
คืออย่างนี้
ครับคือยังไง
คุณประจักษ์เสียงคุณประจักษ์เบาเบาอ่ะ
เหรอฮะ โอ้นี่แสดงว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องสัญญาณโทรศัพท์นะเนี่ยผมว่านะ
คุณประจักษ์ผมต้องขออนุญาตนิดนึงเมื่อวานโดนพาดพิงว่าข่าวผมที่บอกคุณสุเทพหนีอ่ะ
ครับ อ่า
ผมยังยืนยันว่าหนีจริงนะแต่หนีไปหาหมอ
ตกเป็นจำเลยเลยล่ะเป็นจำเลยของสังคมเลยเมื่อวานนี้คุณโต2 วันเลยล่ะ อ่า
หนีแต่ผมยังยืนฟันธงว่าหนีคือหนีไปหาหมอ
อ่า หนีไปหาหมอ
อยู่ๆเนี่ยเฮลิคอปเตอร์มาเสร็จแล้ว วิ่งขึ้นรถไปอ่ะเสร็จแล้วตอนหลังหลบไปให้หมอฉีดน้ำให้น้ำเกลือแล้วก็ฉีดวิตามิน แล้วก็คุณสุเทพขึ้นเวทีหลังจากนั้นพูดเองบอกว่าได้ข่าวมาว่า
อ๋อ
ทางรัฐบาลจะมาจับตัวผมโดยมาส่งหน่วยพิเศษมาจากทางเฮลิคอปเตอร์ขึ้นเวทีประกาศเองเพราะฉะนั้นคนสุราษฎร์ที่กล่าวหาผมเนี่ยผมขอแก้ข่าวนะครับ
อ่า อ่าเฮลิคอปเตอร์เนี่ยเขาเอาใบปลิวมาเขาเอาใบปลิวถ่ายเอกสารสำเนาหมายจับมาโปรย
คุณน่ะรู้ไม่จริงผมเนี่ยเจาะข่าว คุณเป็นแค่ผู้ชุมนุม
ไม่ได้มีเจ้าที่จะมาจับหรอก
ครับ คือเขาพูดเองเขาบอกว่ารัฐบาลจะส่งหน่วยพิเศษมา
อืม อ๋อเวลาขึ้นบนเวทีปราศรัยมันก็แบบนี้แหละคุณโตมันก็ต้องมีอะไรที่มัน
โรยตัวลงมาจากเฮลิคอปเตอร์ นั่นแหละ ผมก็มีสายข่าวผมอยู่ตรงนั้นถ้าคุณสุราษฎร์ที่พาดพิงผมตั้งสองทีแล้วมั้ง
อ่า
บอกว่าข่าวโตมั่ว
<laughs> อ่าอ่า
คุณนี่ละมั่วหนีจริงอ่ะหนีไปเข้าหยอดน้ำเกลือเห็นไหมนั่นอยู่กับหมอนั่น
เอาไม่ต้องไปเถียงกันไม่ต้องไปเถียงกัน ครับ
ถ้าไม่หนีขึ้นรีบขึ้นรถเพนออกไปทำไมตอนเฮลิคอปเตอร์มา
อ้าวเขาอาจจะรีบไปหาหมออืมอาจจะไปรีบไปหาหมอก็ได้
โอเค เอางี้ว่าตกอันดับไหมคอร์รัปชัน
ครับ
ประเทศไทยตกอันดับเป็นเรื่องจริงครับคุณประจักษ์
อืม
สมัยผมอยู่ในวงการพวก แมคโครนะเอาเรื่องจริงมาคุณประจักษ์นะ
เอาเรื่องจริงละเรื่องไม่จริงเราไม่เอาละเอาเรื่องจริงละเอา
ไป ก็เนี่ยที่เป็นคอร์รัปชันอย่างเงี้ยเอาง่ายๆแมคโครเนี่ย ขายไปให้ทางราชการหรืออะไรเนี่ย
ครับ
เดือนหนึ่งเนี่ยเขาจะมีออกเช็คอยู่ประมาณ50ใบ
อ่า
นะ
ครับ
สมมุติว่าคิวผมเนี่ยอยู่ที่52ก็คือต้องไปเดือนหน้า
อืม
แต่ถ้าผมอยากได้เงินเดือนนี้ ผมต้องใส่ซองครับ
อ๋อใส่ซองไปให้ใคร
ใส่ซองไปให้เลขาหน้าห้องเพื่อจะได้เลื่อนอันดับผมจาก52ขึ้นมาเป็น49หรือ37อะไรอย่างเงี้ย
ให้แมคโครหรือว่าให้ใคร อ๋อ
เนี่ยไงมันคอร์รัปชันขนาดนี้นะเช็คของจังหวัดเนี่ยเขาจะมีเดือนนึงออกกี่ใบกี่ใบอย่างเงี้ย
ครับ อืมอืมอืม
อย่างพวกพ่อค้าสมมติจะไปรออันดับที่52หรือ51เนี่ยเขาก็เสียโอกาสที่จะช้าไปอีก1เดือน
อ๋อก็ลัดคิวให้
นะเขาก็ไปเนี่ยเลขาช่วยหน่อยหน้าเลื่อนขึ้นมาหน่อยนะถ้ามาอยู่49ก็ยังโอเคได้เดือนนี้ใส่ซองนี่ครับ
ครับ อืม ครับ
คอร์รัปชันถึงขนาดอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
ข้าราชการเมืองไทยอ่ะ
ครับ
ไม่ตกอันดับคอร์รัปชัน
แล้วมันจะแก้ยังไงคุณโตเพราะว่าทางรัฐบาลทุกยุคทุกสมัยไม่แต่รัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยก็มีการจัดตั้งศูนย์ป้องกันและปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะ
ครับ ครับผม
อืม
อันนี้ผมว่าช้าไปเอาอย่างมาเลเซียคุณประจักษ์
มันจะปราบยังไง ครับ
มาเลเซียนี่เขามีองค์กรเหมือนปปชนี่แหละแต่เขาเข้มกว่าเรา
อ่า ครับ
คือเขาไม่เห็นหน้าแก่หน้าอินหน้าผมของเรานี่พอเขาพวกปุ๊บหยุดกึก
อืม อ่า
ถ้าเป็นฝ่ายตรงข้ามอาจจะลุยเดินหน้าต่ออะไรประมาณนี้
ครับ
มาเลเซียเขาถึงเรื่องคอร์รัปชันที่จะเป็นน้อยลงไปแล้วเขาอันดับเหนือไม่ต้องไปพูดถึงสิงคโปร์สิงคโปร์จบเลยอยู่ระดับนิวซีแลนด์เบลเยียมอะไรแถวนู่น
อืม สิงคโปร์นี่อันดับ 5 เลยนะครับอันดับ5 แล้วก็อันดับ1ของอาเซียนเลยฮะ
ครับผมเนี่ยส
อืมิ
งคโปร์นี่จะไม่หลุด1 ใน 3ของอาเซียนถ้าสิ่งดีๆนะ
ครับ
จะอยู่อันดับ1 ถึง 3เนี่ยไม่มีหลุดแต่ของพี่ไทยนี่บางทีหลุดโผไปเลยเนี่ยอย่างอันดับที่103เนี่ยคอร์รัปชันเนี่ย
อืม ครับ อืมอืม
ไม่รู้จะไปไหนเนื่องจากอย่างที่ผมบอกคุณประจักษ์ถามว่ามีองค์การที่ตรวจอะไรเงี้ยมีก็ปปชไง
ครับ
แต่ปปชเนี่ยถ้าเป็นพรรคพวกหยุดถ้าไม่ใช่พรรคพวกอาจจะลุยแล้ว
อ๋อ
ของเรามันช้า
ครับครับ
มันไม่ผมก็ไม่รู้ว่ามันไปติดขั้นตอนอะไรตรงไหนนะคุณประจักษ์
อืมอืมอืม